ผมอยากลองเปิดบนมือถือดูบ้างนะว่ามันจะแบบ มาดูกันว่าผมอยากได้ skin ฮาจิเมะโอ้โหไม่รู้วางสูงมาหรือเปล่า แต่ว่าโคมาเอดะนากิโตะก็ได้นะครับนากิโตะก็ได้ แต่ใครก็ได้เอามาใครก็ได้ใครก็ได้เปิดไปก่อนครับหนึ่งลูก เปิดล่อๆไปก่อนทุกคน เปิดล่อๆไปก่อนเปิดล่อๆไปก่อนเชื่อผม แล้วเราค่อยเปิดแบบ10ลูกปั๊ม โอ้ โอ้ โห โอ้โห โอ้มีแต่สติกเกอร์ไม่อยากได้ เปิดไป40ลูกแล้วใช่ไหมเนี่ยมันต้องได้แล้วนะมันต้องได้แล้วไปแล้วครับ โอ้โหยังไม่ออกนี่ยังไม่ออกอีกเลย โอ้ผมเปิดไป กี่ลูกแล้ว30ใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้30ลืม โอ้มันก็ต้องเติมเลยเนาะ ทำไมอะชีวิต โอ้ยมาทุกคนมาต่อ มันต้องได้แล้วแหละ โอ้โหยังไม่ออก ยังไม่ออกอีกเลย คือลูกเนี้ยมันยังไงมันก็ต้องได้แล้วอะ โอ้โหยังไม่ออก โอ้ย ผมเปิดไป50ลูกอะทุกคน50ลูก ทีมงานคือ โอ้โหครั้งเนี้ยยังไงมันก็ออกทุกคน คือมันไม่ออกมันไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่า10ลูกเหลือ10ลูกเนี่ย โอ้โหคือรู้แหละว่ามัน โอเค ยังได้ตัวที่เราต้องการโคมาเอดะนากิโตะว้าว ซึ่งมันก็มีขายไม่รู้จะเปิดไปทำไม โอ้ โหดังดีอยู่นะเนี่ยกระสุนเงินของ coordinator ก็ได้อยู่ได้อยู่ เปิดให้หมดเลย แล้วผมก็ลืมเอาไปแลกด้วยนะประเด็นน่ะคือไม่ใช่อะไรหรอกผมลืมเอาไปแลกต้องไปดูใน PC อีกรอบนึงนะครับโครงหน้าทำไมมันโอเคแหละโอเคอ๋อโอเคมันเป็นมุมกล้อง โอเคใช่ไหมโอเคโอเค ตรงเชือกไม่ใช่ตรงโซ่เนี่ยครับจะมีเหมือนสี ชมพูด้วยนะ แล้วก็หมายเลข55นะครับโคมาเอดะ นากิโตะใช่ไหมใช่แหละ ไหนลองปอกแขนหน่อยสิ เท่ โอ้โหสีของปลอกแขนตอนแดชเนี่ยครับมันเข้ากับตัวละครนะผมว่าตรงหมายเลข55เนี่ยครับมัน match กันพอดีนะโอ้โห match ตีหน่อยตีหน่อย โอ้โหก็โอเคเนาะ และนี่นะครับอีกอย่างหนึ่งเนาะเห็นไหมครับแพ็กเกจเนาะอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถซื้อได้นะ แล้วก็นี่นะครับคาถาวิเศษของ mechanic นั่นแหละ คาถาที่เรียกจ่อยหรือเปล่า <laughs> โมนามิใช่โมนามิอ่ะโมนามิผมจะแลกเอาแล้วกัน โมนามิใช่
ผมต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าคลิปล่าสุดใช่ไหมที่บอกว่าจะอัพคลิปอีกคลิปหนึ่งแต่ว่า <laughs> ไม่มีข้อแก้ตัวทุกคนผมหลับแต่วันนี้ครับวันนี้คือผมทำไว้แล้วนะก็คือคลิปอัปเดตแล้วก็จัด tier ตัวละครนะครับที่เข้ามาใหม่เนาะแต่ต้องบอกก่อนนะครับแค่ตัวละครที่เข้ามาใหม่นะแล้วก็น่าจะมีคลิปโคมาเอดะนากิโตะครับที่เปิดได้นะ นั่นแหละทุกคนไม่พลาดแน่นอนหุยทุกคนผมไม่ได้อัดคลิปตอนเปิดทุกคนแต่มันเปิดได้4ลูกฟรีๆอันนี้ของฟรีนะครับ4ลูก ผมไม่ได้อัดตอนที่ผมเปิดอ่ะผมไม่คิดว่าผมจะได้อ่ะ โอ้โหนี่คือคุ้มเลยนะเนี่ย โอ้โหได้มา2 skin แล้วนะครับ skin มิคังกับ skin อ่ะโคมาเอดะนะ แต่ฮาจิเมะก็ยังไม่ได้นะเลย แต่จริงๆใครก็ได้สวยหมดแหละทุก skin อ่ะ